ไอ้มือหนาวที่ห้าแต่โทรศัพท์แรกกู
ได้
กู
กระก็ระบบคูหรือไง
มาดูแย่5 นาฬิกา30 นาทีโอ้ย20 นาที
อะไรก็คิดอะไรไง
นั่นแหละ
มันคือ
นาฬิกาสัตว์เทียนาฬิกาสัตว์เทีย
เล็กว่าบอ
เรื่องว่าอะไรอยู่ที่โลกอะไรดี
สอนหนึ่งนะจ๊ะ
ตัวส
สอนหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่ที่ฟอนลายเด็กกระปุกร้อยไม่เลย
อาหารเรื่องของแต่ละสี่แต่
ลาเซียเกระนี่มูไรนะ
โจดคงมาก่อนนะ
ดูสุดท้ายแล้วนี่ไม่อยู่เยอะเนี่ยกินเดี๋ยวมาให้ทองอยู่เลย
ดีไหมจ้ะ
ไม้เราอันนี้
อามาเดโลดีไหม
บอทีว่ะ
อะตัวจีบใหญ่สิย
ตัวจีบจ่าได้แค่เรารั่ว
อายุ20ไฟจอสิญญาเกอามาเดโล
เนี่ยกินนะ
ตัวที่นาเกกิกันอามาเดโลนี่แหละ
แค่เดี๋ยวใหม่แล้วกันเนี่ยแต่แค่ปีดีเดียว
อาเกดอที่นาเกกิกันอามาเด
อาเกกันแบบดอทีเก
อาเกกิกันเลยนี่
ไม่เกกิกันแต่
แล้วก็
ดอทีเกกิกัน
ไม่ยัว
ขนาดนี้
ไม่ยัวอันนั้นตีกิตลออามาเดโลลอ
แน่นแมนซิตี้เนี่ยแพ้เดียว
มิซิตี้เพภาษาคืออะไรอาหารเรียกฟูตาเราตี
แมนซิตี้อะไรเนี่ยประกันอะไรเนี่ยแล้วถ้าไม่ชนะคืนนี้เนี่ยกูจะเลิกรอเลย
สมัยใต้ไอ้สเปอร์เจ้าห้าสูไอ้
น่าจะไปสเปนตัวเรื่อง
ไรหรออะไร
โอ้เดี๋ยว就是ดูเลย
ตีว่าเนี่ยแพ้วันแล้วกูสอนนี่
我ที่สอนเนี่ย
โอเคอันนี้เนี่ยเรื่องกูใช่อาหารเรื่อง
ไปเลยจริงไงดีแล้วพี่แหละ
นั่นน่ะตะกอเอวตา
จะโคน่าเสียเวลาละ
เรื่องกูตะกอสักคน
เฮ้ยตามเด็กเด็กสี่คน ตัวเล็ก <coughs> เออบุญมา
โอ้โหมานะ
เมื่ออาบน้ำแต่เช้าแหละ ยกเว้น
ตัดไล่แล้ว
ตัง
ตัดไล่แล้วมาก็คีย์บอย
มาก็คิดว่าอยากว่า มาก็จีมาก็เคล
ตอนนี้ก็ได้พากันตื่นมาและก็พากันมานั่งสนทนากันก่อนที่จะเข้ากิจกรรมเนาะ ก็ถือว่าได้มา ปัดเป่าความง่วงเหงาหานอนได้อย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราสมาธิเราก็ตัดไปตอนเย็นไปแล้วแต่ตอนเช้านี้ก็มีแต่ มานั่งมาคุยกันเนาะ ตอนนี้นักเรียนมี 28 คน 28 คนนี้กำลังตื่นมาอีก เด็กเล็กยังไม่มายังไม่ตื่นเลยเพราะว่า ต้องให้ไปตามเนาะ
นี่
ต้องให้ไปตาม
ที่สักอะไรเลยสักตัวตัวอยู่ อาซีก็เลยนะตอนนี้ละเพเนี่ย
ตอนนี้ก็ นักเรียนมาทำกิจกรรมตี 5:30 เนาะ
เพก็จอละเพเนี่ย
แบบเวลาพี่
ตี 5:30ก็มาทำกิจกรรมกัน
แต่นี่ละเพก็จอละเพก็โคตรแต่
เพราะว่า
อาเกไป
เป็นกิจกรรมที
สี่คนสองคนอยู่สองคนไป
่ โรงเรียนของเรามี
เสีโก้เลย
วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความ กระตือร้นมีความตื่นตัว
สีโก้ก็
พอหลังจาก
ดีละ
กดละกดละ
ทำการเช็คชื่อเสร็จแล้วก็
แต่ว่าไม่ใช่อามูปายีฟ้าก็อามูเนี่ยก็เอาเลย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมตอน
ดูสิโน ดา <laughs> ยูนี่เลย
ลูโทลูโทเพล
เข้าสู่กิจกรรมในตอน
นี่ลูโทเพลนี่นี่อะไรเนี่ย
ไม่ชอบไปจอบเตี้ยแล้วก็ได้จริงๆ
ตามปกติเนาะ แต่ตอนนี้ก็
แต่สอน
นี่กูก็
เรียกมาทยอยมาเรื่อยๆ
ไอ้จิมี่ ไอ้จีคอนไอ้จิมี่ไอ้ตังไงมีมือซี่
อย่างเมื่อคืนนี้กิจกรรมเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นที่
มีมอร์มือไม่รู้จัก มาหรอ
ถูกอกถูกใจสำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์อยากจะ
สมมติ就是还是
นั่งสมาธิเนาะนั่งสมาธิกัน
ก็คิดว่าอย่าง
เป็นระเบียบ นั่งสมาธิตอนเย็นก็ไม่เป็นไร ถ้านั่งสมาธิตอนเช้านี่อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ <coughs> ง่วงเหงาหานอนได้ <coughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ หลังจากนี้ก็จะมีการเช็คชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกกำลังกาย ตามที่ท่าต่างๆของ
เดี๋ยวให้เจ้า
ที่ผู้นำ ตอนนี้ก็มาอยู่ก็มี4 คนปัทวี คนที่ไม่ตื่นนี้ก็มีบทเนาะมีบทของเขาอยู่มีระเบียบของเขาอยู่ อย่างนั้นจะไม่เป็นการเอาเปรียบเพื่อนเนาะ
คารวะนั่นนะ
คงจะมีวิธีการอยู่จะทำยังไง จะมีชื่ออยู่นะมีชื่ออยู่
เชื่อ
เช็คชื่อเสร็จแล้วคนที่ไม่ตื่นนี่มีใครบ้างเนาะ ก็จะได้ให้ตื่นทุกคนเนาะ จะได้ไม่เอาเปรียบเพื่อนเพราะว่า เป็นการฝึก เป็นการฝึก เป็น ฝึกในทางเรียกว่าตามระเบียบของนักเรียนหอพัก มีการตื่นขึ้นมาและมีการออกกำลังกายแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็ ไม่มีใครที่จะฝ่าฝืนระเบียบเพราะว่าเขาก็ รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเนาะ เพราะว่ามีชื่อมีอะไรในการเขียนในการเช็คชื่อทุกอย่างเลย ทยอยมาตามลำดับ ก็ เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนมีความกระตือร้น นักเรียนไม่ ไม่ เสียเวลาไม่เขาเรียกว่าอะไรตอนเช้าจะได้ไม่ต้องไป ขยี้ตาแล้วก็จะไป รับประทานอาหารเลยไม่ได้แบบนั้น อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นมาแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าถูกต้อง ตามระเบียบนักเรียนมากันครบเลยเนี่ยมากันเยอะเลยก็ถือว่ามีความรับผิดชอบ ไม่มีใครฝ่าฝืนยกเว้นคนที่ลายกเว้นคนที่กลับบ้านเนาะอันนี้ก็ทำปกติเนาะ หลังจากออกกำลังหลังจากเช็คชื่อเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้น นักเรียนหอพักนี่จะเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ในการปฏิบัติเต็มเปี่ยมทุกอย่างไม่ว่าแต่เรื่องเกี่ยวกับความอดทนไม่ว่าแต่เรื่อง ความขยันอะไรต่างๆอะไรก็อยู่ในนักเรียนหอพักนี่แหละ เพราะว่าพ่อแม่ ได้ให้มาอยู่ที่โรงเรียน ก็มาฝึกตั้งแต่ เช้ายันเย็น ฝึกตลอดวันเลยเนาะฝึก พอหลังจากจบไปแล้วก็ จะได้มีอนาคตที่ก้าวหน้าเนาะ เหมือนกับว่า ได้รับการฝึกมาอย่างดีเลยฝึกเป็น เรียกว่า ทำ เหมือน พุทธภาษิตว่า ฝึก การฝึกตน เรียกว่านะ บุคคลผู้มีตนฝึกฝนดีแล้ว
ธนวัฒน์ อดู
บุคคลที่มีฝึกฝนบุคคลที่มีตนฝึกฝนดีแล้วเป็นผ
นโม บูมา ธนู้วัฒน์
ประเสริฐ อันนี้เขาฝึก
นาโน
ตัวเอง หรือว่าสุภาษิตข้อหนึ่งว่า อัตตานังธรรมยันติสุภตาแปลว่าผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตน
จตุพัฒน์ ธัญพงศ์
เนี่ยนักเรียนเขาฝึกตัวเอง
ธาดา
ได้
นักเรียนฝึกตัวเอง เนาะ
จะดูก่อน
ฝึกตัวเองได้
ทิติ
มาครับ
โยยู
มาครับ
ปัทวี
มาครับ
ชินวร
ฝึกตัวเองตลอดเลยตั้งแต
จอแต่
่เช้ายันเย็น
สุชาติ
ฝึกตัวเองทุกเวลาไม่ว่าแต่ไปนั่งเรียน ไม่ว่าแต่ละทุกอย่าง โดยเฉพาะเขาจะคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการไม่เอาเปรียบเพื่อน เพราะว่า นักเรียนเพื่อนตื่นมาเราก็ตื่นได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดละ อันนี้เป็นนั่งข้างบนครับ
สุรชัย
เป็นความหวังดีเป็นความปรารถนาดีของโครงการของกิจกรรมนะกิจกรรมต้องการให้นักเรียน ได้
ครับ
ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อที่จะได้ตื่นตัวตลอดกระตือรือร้นตลอด กระตือรือร้นตลอด
ชุมโพ
มาครับ
วีรชัย
มาครับ
วรวุฒิ
มาครับ
นิติกร ณัฐพัฒน์
มาครับ
ดาดา วรภา กิติกร
คนที่ขาดคนที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องมีบทลงโทษอยู่เนาะ เพื่อให้เป็นระเบียบ
กิติกร
มีรายชื่ออยู่นี่หมดแล้วว่าใครมาไม่มาเนาะ
จอชิทู
พอดีไม่ได้เอา YouTube มาก็เลย ไม่มีลำโพงไม่ได้ใช้ลำโพง
ถ้าได้แหละ นึกก็ทำ
5 5 7 7 5 35หลังจากเสร็จกิจกรรมออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็ไปทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำอาบท่า แล้วก็เตรียมตัวรับประทานอาหารเนาะ แล้วก็เข้าสู่กิจกรรมในตอน ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนาะ ตื่นมาด้วยอารมณ์แจ่มใสรับบรรยากาศที่สดชื่น เสร็จหรือยังครับ
มาไม่หมด
มาขาดใครบ้างขาดใคร
ธนวัฒน์
ชารวัฒน์
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์
ธาดา